สวัสดีครับวันนี้
ไหนเหยื่อกู
อะไร
ไหนเหยื่อกู
อะไรเหยื่ออะไร50 บาท
มาเร็ว
ไม่ได้ทำมา จะเปิดคลิป
ปนเลยปนเลยเร็ว
สวัสดีครับวันนี้ เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
เอาสีอื่นดิ
สีอะไรวะ
สีขาวกูมีเยอะแล้วสีม่วง
สีม่วงมีตัวเดียวด้วย
นี่ของมึงก็มี
มันขาดแล้วใช้มาตั้งหลายงานแล้ว
ตัดแล้วก็แล้วแต่
วันนี้เราอยู่
ดีนะดำเมี่ยมเลย
มาอยู่ที่นครปฐมครับ อะไรนะอำเภอบางเลนเอ้ย อำเภอนี่เหรอ บางแขมเหรอ ตำบลเหรอ ไม่รู้ครับเขาเรียกว่าอะไร วันนี้มากับโปรแบงค์ครับ โปรแบงค์สุดหล่อครับทั้งหล่อทั้งเท่ เป็นเสี่ยด้วย วันนี้ไปรอ มึงจะเห่าทำไมวะ นี่ไปรอชมดูผลงานโปรแบงค์กันดีกว่าครับ วันนี้เราอยู่ที่นครปฐมที่ไหนก็ไม่รู้เขาเรียกบางแขมกัน ก็มาลองดูครับโปรแบงค์เขาอยากมา จัดให้เขาสักหน่อย จิบจิบ ตาม กัดไม่โดน โอ้โหเหี้ย กัดแล้วก็ชากเลยอะชะโดเปล่าไม่รู้ดิ กำลังจะส่งสายแล้วหน่อยไม่กระชาก เฮ้ยปลาตัวแรก ตามโอ้โหโฉบโฉบ ไอ้สัตว์เอ้ยกัดไม่โดน ไปด้วย สัตว์เอ้ย เมื่อกี้มันตามมากัดไม่โดนรอบนึงนะ มันตามมาโฉบเหยื่ออีกรอบนึงนะ นึกว่าจะโดน ติดอีก มันต้องกัดดิ กัดไม่โดน ดูสภาพเหยื่อกัน เราจะตีขึ้นต้นกก สวย แต่ตีขึ้นได้จริง แต่ตกไม่ตรง ไม่ตรงเหยื่อเอ้ยไม่ตรงปลาที่มันอยู่ ลม ลมเนาะลม สวย เกือบตรงเกือบตรง ต้องเอาให้ได้ตัวนี้ จะอยู่ที่เดิมไหม อ้าวเหี้ยกัด ลงไป สวบเลย อยู่ไหมน่ะ เมื่อกี้มันไม่ใช่ตัวนี้นี่ เมื่อกี้ที่มันกัดมันใหญ่กว่านี้นะ มาครับ ปลาแต้มแรกนครปฐมลงไปซวบจริงๆครับถ้าตีตรงจุดที่มันอยู่ เก็บไว้อวดพี่แบงค์ก่อน แต้มที่สองครับแต้มแรกได้กระส่งแล้วตัวหนึ่ง ไปดูแต้มต่อไปกันครับ แหน่หนาไปหน่อยโอ้ยอุ้ยพี่แบงค์ได้แล้วพี่แบงค์ อุ้ยพี่แบงค์ได้แล้วหลุดบนฝั่ง
ไอ้เหี้ย
อุ้ยโชคดีชิบหายเลยเบรกหวานชิบหายเลยได้ยินเสียงเบรก
โอ้ยเมื่อเช้าหวานกว่านี้อีกตอนไอ้ตัวนั้นหลุดอ่ะ
ปลาตัวแรกของพี่แบงค์ครับ
แล้วแม่งหลุดบนตลิ่งเนี่ยนะ
โชคดีไป จับปลาแบบ
ไม่ได้จับนาน
กระแดะมากเลย ใช้กบยางอะไรครับ
ต้องขอบคุณโปรเก่งครับโปรเก่ง
บอกแล้วให้มัดฝาถัง
เฮ้ยเอาไว้รถมึงดิ
ไม่ใส่คล้องไว้เลย
ของเชี่ยเลยอ่ะ
สีม่วงครับ สีใหม่ครับ กำลังหมาน
ไป
ไม่เอา
เอาไว้รถมึงดิ
จะตกปลาอย่ายุ่ง รักทุเล รักทุเล กัด มีรอยกัด ไอ้สัตว์เอ้ย มันไม่มีมุมวัดข้างบนติดต้นไม้ โอ้ย โอ้โอ้ ซ้ำเอาจนได้ก็ส่ง ติดขอเดียวด้วย อย่าดิ้นนะดิ้นนะหลุดแน่เลย โอ้ย โอ้ รักทุเลกระสงใหญ่อยู่ เมื่อกี้ผมวัดมันหลุดแล้วนะ ผมก็ตีไปล้างเหยื่อไปเขากัดอีก เหยื่อมันติดแหนไง ก็ล้างเหยื่อหย่อนไปอ้าวกัดเว้ย โอ้ย ตัวสวยครับ ฝากสาย PE ไว้ด้วยครับสาย PE เบอร์เซิร์ฟครับ สายหน้า NLX ครับ ผลิตภัณฑ์จากฟอร์เต้ครับ อุปกรณ์ดีๆจากบริษัท Adventure ครับ ATAD ครับ กระสงสวยๆครับ มุมมันรกครับ พลาดไม่ได้ครับกบยางสายมึนครับ ดูดิ ที่ผมอยู่อ่ะผมอยู่ใต้ กิ่งกระถินนั่นน่ะ ถ้าไปทางนี้ก็จะมีกิ่งไม้ ตรงนั้นมีรูให้ ยื่นไปเยอะสุดอะ พวกได้ปลาช่อนตัวเดียว <laughs> พวกซื้อมาลุมมาแล้วอะ <laughs> แกงช่อนใส่มาลุม
เฮ้ยแกงส้มไง
<laughs> แม่งแล้วอันไหนอะปลาทำพริกแกงอะทำน้ำพริกอะ
ซื้อไง
ซื้อปลา ลงหอยไม่เก็บกันโอ้โหบาดมือกูวะเนี่ย ขาด เจ็บมือเลย เละมือกูเละ หาแดกอย่างนี้ ตายไหมเนี่ย ไม่ตาย จะออกยังไงอ่ะหนู อย่าใจเย็น ตัวเบลเลอร์เลยปะหมอ ลงขายแล้วไม่เก็บกัน เก็บถลอกหมด คงไม่ตายหรอก อย่าแทงพี่ดิพี่ช่วยน้องอยู่เนี่ย อุ้ย โถมันจะหลุดอยู่แล้วมันก็ยังดิ้นอีกเนาะ ไป ลงขายไม่เก็บกันนิสัยแย่มาก ย้อน อยู่ไหม ไม่อยู่ หันไปมองปลา ตรงนี้มันรอยปลากัดนี่หว่า ไงมีตัวด้วย นอนอยู่ตรงทางมะพร้าวขยับไปกี้ไม่รู้จะกัดหรือเปล่า โอ้เหี้ยเอ้ยกัดโดนไหมน่ะ กัดไม่โดน มีรอยปลากัดอยู่ ใต้ต้นมะพร้าวต้นเล็กอุ้ยสัตว์เอ้ยตามกัด ไปไหนมั่งน่ะ เหี้ยเอ้ย ไปนู่นนะไปนู่นนะ โถเอ้ยมันมีก้อนหิน ไปนู่นนะชะโดแน่ๆ โอ้วิ่งเข้าริมตลิ่งนู่น โอ้โห ไอตัวเมื่อกี้ ที่กัดไม่โดนเป็นปลาช่อน ตัวนี้ ดันโลอ่ะเกือบโลอ่ะตัวเนี้ยมี8 ขีดอ่ะ หลบมาแป๊บหนึ่ง นึกว่าชะโด กัดแล้วมุดวิ่งไปทั่วเลย ส่งหน่อยนึง เห็นมันกัด ไม่หนักไงถ้าเป็นชะโดน่าจะกดไปแล้วแหละ ก็เลยส่งสายซะ ดีนะที่ตัดสินใจตื้อ เต็มลำ ฝากสายด้วยครับ สาย PE เบอร์เซิร์ฟครับ สาย หน้าสายช็อกโกแลต NLX ครับ สินค้าจากฟอร์เต้ครับ อุปกรณ์ดีๆจาก บริษัท Adventure TAD ครับ ขอบคุณครับ เต็มลำ สะใจ แบงค์ เห็นไหมหมายไม่สวยมึงอ่ะเป็นไง แม่งกัดเกือบทุกรู นี่นะไม่ได้ตีทุกรูเนี่ย ขี่ตามมึงอยู่นี่แหละ <laughs> ทั้งวัน เห็นปะ แสงเข้าตา โอ้เหี้ยมีตัวด้วยแสงมันเข้าตา ตีไม่ถนัด แม่งเอ้ย อยู่ไหม ไม่น่าจะอยู่ตัวนี้ หมาไม่เห่า ปลาขึ้นอยู่ ตัวนึง แหวง อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่ อยู่ไอ้สัตว์เอ้ยหลุด เจ็บใจ ตัวนี้ชะโดครับ ผมอุตส่าห์นั่งรอมันขึ้นเนี่ย มีรอยอะไรใครลากอะไรมา ลากปลามาแล้วเหรอ อยู่ไหม ขัดไม่โดน ปิดคลิปสวยๆหน่อยดิ ตาม สรุปผลวันนี้กันครับ วันนี้ได้ ไปบางแขมกับเพื่อนมา โปรแบงค์ สายแว้น ขี่รถโคตรเร็วอ่ะ เขาบอกไม้ไม่สวยเขาไม่ตื้อ ขี่ผ่าน ตีไม้สองไม้ไป ผมบางทีก็ตามเขาไม่ทัน บางทีผมไม่ได้ตีผมขี่ตามเขาอย่างเดียว <coughs> สรุปผลปลาวันนี้ก็ ที่ไปบางแขมผมได้มา4ตัว ช่อน2กับ2 2กัดไม่โดนก็เยอะอยู่ ส่วนโปรแบงค์ที่ก่อนจากไปได้4ได้3ตัว ผมก็มาตีแถวบ้านแพ้วก็ได้อีก กี่ตัว1ตัว2ตัว2ตัว และที่กัดไม่โดนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยโอ้โห และที่เจ็บใจสุดคือ ชะโดครับ นั่งตื้อชะโดอยู่รอชะโดกัด 3-4 ที กัดไม่โดน ที่สุดท้าย กัดโดนแต่ด้วยที่จังหวะที่ผมนั่งรอมัน ผมนั่งสับ อาจจะแบบ แรงไม่เยอะสายไม่ตึง มันเลยหลุด เลยแห้วไปพลาดเสียดายชะโดมาก ไซส์มีไซส์อะไซส์2ไซส์3อะ ไว้โอกาสหน้าเราเชิญใหม่ครับ วันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ